ลืม
จะกลับไปได้ไหมยัง
กลับเลย สวยงาม วันนี้น้องกายทอดไก่ จำไว้นะ ต้องตั้งกระทะให้ร้อนก่อน ไก่จะจะได้ไม่ติดกระทะ ถ้าไม่ร้อนนี่ติดแน่เลย
อืม
อืม เดี๋ยวส่งไปให้พี่กรณ์ดูเนาะ
ครับ
อาหาที่ใส่ซะ กายจะเอาใส่ตรงไหนอะไร เอาคนมันก่อนลูก คนคนคน โคเลโคเล อืม เอาแล้วยัง หรี่ไฟก่อน หรี่ไฟแล้วเอาตัก ตักใส่กระชอน ครับ เออ ปิดทำไม
โอเค
เอาตักใส่กระชอน น่ะ ตัก ตัก อืม เอาจะเอาวางไหน ตักเศษอะไรออกใส่ให้หมด
หมดละ
น่ะน่ะข้างๆเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
น่ะ เนี่ย ตัก
ไอ้เขียนเนี่ย
เออ เดี๋ยวน้ำมันมันจะไหม้ อ่ะ ยกขึ้น จะวางตรงไหน ไม่หาที่วาง
ไป
<laughs> ลัคกี้
ดีกว่าดีกว่าไม่มี
<laughs> โชคดีเนี่ย เอาเร็วๆ
โอเค
อ่ะ เอาวางไหนก็วางเร็วๆ มันต้องหาที่วางต้องเตรียมพร้อม เอาจุดไฟให้ย่าใหม่ จุด จุดไฟ ไฟอ่อนๆ เอาไปใช้แล้วเอามาคืนนะ สแตนเลสน่ะ ฝาหม้อน่ะ เอาไฟอ่อนๆ ใส่ได้เลย
วิร้อนอยู่เลยข้าวอ่ะ
ปลาใส่ได้เลย ระวังน้ำอยู่ในนั้น จับออก เออ โอเค เอาทิ้งเลย ทิ้งในถุงขยะเลย เนี่ยเนี่ยข้างหลังอ่ะ เออ ล้างมือ อุ้ยตายละยุงกัด กายไปเอา พริกขี้หนูมาให้ย่าสักสี่ห้าเม็ด ในตู้เย็นอ่ะ อ่ะ คนพริก
ยัง
เอ่อ คนกระเทียม เออ อ่ะ เอาให้มันนิ่งๆก่อน
อร่อยแน่
อร่อยสิ
กระดูกอยู่ด้านในเลย